สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ยังคงวิกฤตอยู่บ้านเรือนก็ได้รับความเสียหายแต่มีอีกหนึ่งอาชีพขนของหนีน้ำไม่ทันคุณผู้ชมคะรู้ไหมคะว่าพอน้ำมาชุดลิเกไปหมดเลยค่ะสุดท้ายพลิกวิกฤตเป็นโอกาสไลฟ์สดเล่นลิเกเพื่อแลกกับค่าพวงมาลัยค่ะ
โรคโควิดแทบสิ้น ชีวิตต้องดิ้นกันต่อ น้ำก็มาท่วม กลุ่มจริงหนอ ไม่รู้จะเอ่ยบอกใคร ชุดลิเก ไม่มีแสดง ก็ต้องมาแต่งแบบนี้ วิทน้ำไป หัวใจไม่ดี มันจะตกอีกสักเมื่อไร วิทน้ำต่อครับ มันท่วมอีกแล้วครับโอ้โหจะบ้าตายอยู่แล้วครับ เอ้ย วิทเอ้าวิท เฮ้ยอะไร อะไรเพลงนะ
นี่ค่ะใส่ชุดลิเกมาวิทน้ำกันแบบนี้เพราะพี่เขา
แทบสิ้น ชีวิต ต้องดิ้น
ขนของไม่ทันคุณผู้ชมท่านนี้ที่ร้องลิเกแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยผ่านทาง
กันต่อ น้ำก็มาท่วม
เฟซบุ๊กสะเทือนนาคเมืองนะคะก็คือครูเพครูเพนายสะเทือนนาคเมืองอายุห้าสิบหกปีค่ะซึ่งบ้านของเขาจัดเป็นศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมนอกสถานศึกษากลุ่มเด็กด้อยโอกาสชุมชนหลังอำเภอคลอ้งขลุงค่ะอยู่ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรซึ่งที่นี่ก็เป็นที่พักอาศัยของสมาชิกชาวคณะลิเกคลองขลุงบำรุงศิลป์ครูเพนี่แหละค่ะเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็เป็นครูสอนลิเกให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสในชุมชนด้วยแต่สภาพดูสิคะพอน้ำมาขนของไม่ทันจริงๆแม้ว่าบางจุดเริ่มลดแล้วแต่บางโซนเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมถึงเข่าเลยค่ะแต่ความเสียหายพอครูเพไปสำรวจรอบบ้าน
กลุ่มจริงหนอ ไม่รู้ จะเอ่ย บอกใคร ชุดลิเก ไม่มีแสดง ก็ต้อง มาแต่งแบบนี น้ำไป หัวใจไม่ดี
ไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม ตู้ไม้อัด เครื่องแต่งตัวชุดลิเกเครื่องสำอางผ้าม่านฉากการแสดงลำโพงเครื่องเสียงไปหมดจริงๆเลยค่ะและเนี่ยบางส่วนเนี่ยนะคะพอขนมาได้ ก็เนี่ยเอามาแยกจัดผึ่งแดดแดดก็ไม่ค่อยจะมีนะคะในช่วงนี้และที่สำคัญเขาบอกว่าส่วนใหญ่ของที่เปียกแล้วก็ไปกับน้ำเนี่ยไม่สามารถยกเก็บได้ทันชาวคณะตอนนี้ก็เริ่มเก็บกวาดทำความสะอาดบางจุดที่น้ำลดแล้วแล้วก็เอาผ้าม่านนี่ค่ะเป็นผ้าม่านเวทีค่ะแล้วก็ชุดที่เปียกออกมาตากแดดครูเพบอกว่าปีนี้น้ำมาไวมาไวจนตั้งตัวไม่ทันชุดลิเกเครื่องของทุกอย่างนะคะไปกับน้ำเสียหายหมดเลยน้ำท่วมมาได้ สามสี่ วันแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นลดลงแล้วแต่อุปสรรคอย่างหนึ่งที่ตอนเขาเก็บกวาดในบ้านในคณะเขาคุณผู้ชมรู้ไหมจู่ๆเรื่องปิงค่ะไปเจอปิงก็คาดว่าน่าจะไหลมากับน้ำเนี่ยตัวมันเริ่มเลยอ่ะอุ้ย
อืม
เนี่ยไหลมากับน้ำมาอยู่ที่หลังบ้านตรงแอ่งน้ำคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเห็นบอกว่าพนักงานเทศบาลก็นำกระสอบทรายมาช่วยกันค่ะเพราะว่า มาช่วยกันกันน้ำในจุดนี้ด้วยและแน่นอนว่าตอนนี้หลายคนก็เลยบอกว่าให้เฝ้าระวังกันสักนิดนึงนะเพราะสิ่งที่มากับน้ำถ้าปลิงมันเกาะเนี่ยค่ะมันดูดเลือดอย่าเที่ยวได้ดึงเองนะคะ
อืม
วิธีก็คือเอาเอาไฟลนนี่อย่างตัวนี้ที่เจอเนี่ยนะคะก็กำจัดแล้วนะคะตอนนี้ทางด้านของครูเพบอกเลยว่าที่ผ่านมาโควิดระบาดก็ว่าแย่แล้วนะ
เออ
คณะลิเกไม่มีงานเลยนะคะก่อนหน้านี้ครั้งนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือไงไม่รู้น้ำมาอีกชุดเชิดไปหมดเลยค่ะก่อนหน้านี้เขาก็พยายาม หันมาทำอย่างอื่นประทังชีวิตนะคะช่วงที่ยังไม่มีงานเนี่ยช่วงโควิดมาขายขนมไทยประทังชีวิตแต่ดันมาเจอน้ำท่วมตอนนี้ครูเพบอกว่าท้อเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไงอัดคลิปลงโซเชียลอย่างที่เห็นละค่ะใส่ชุดลิเกวิทน้ำมันซะเลย
อืม
ที่ครูรู้สึกเหนื่อยก็คือ เราต้องหยุดทำงานเราต้องหยุดประกอบอาชีพทำขนมไปอีกหลายวันกว่าจะเก็บกวาดได้
คือ
นะครับ
คือขนมนี่คือเราเราเป็นอาชีพเสริมหลังจากที่ที่งานลิเกไม่มีเนาะ
เป็นอาชีพเสริมครับหลังจากที่ จากโควิด พอโควิดมาปุ๊บเราก็หามาทำขนมพอมาเจอน้ำท่วม ใบตองก็ไม่มีขนมก็ทำไม่ได้แล้วต้องมาเก็บของอีกก็กลายเป็นแบบสิ่งที่ยืดเยื้อไปอีกยาวนานไม่รู้เท่าไหร่แต่ก็สู้ครับสู้ฝากให้ทุกคนสู้ด้วยนะครับอย่าท้อนะครับ
Amarin Tiwi.